สวัสดีค่ะนักเรียนที่รักของครูทุกคน วันนี้เราเจอกันในวันที่ 17 กันยายน 2564 นะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราอยู่ในหน่วยของบุคคลสำคัญของไทยนะคะสำหรับบุคคลสำคัญของไทย วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 52 ถึง 55 ได้เลยค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเกี่ยวกับพระราชประวัติเนาะของพระมหากษัตริย์ครั้งนี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนะคะ ตามตัวชี้วัดที่ 4.2 ป 3/2 คำว่าป 3/2 นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะนักเรียนป 3/2 นะ มันเป็นรหัสของตัวชี้วัดนะคะลูกคราวนี้พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์นะคะ เรามาเข้าใจความหมายคำว่าพระราชกรณียกิจกันก่อน พระราชกรณียกิจหมายถึงงานของพระมหากษัตริย์นะคะ ปัจจุบันนะคะ พระมหากษัตริย์ของไทยก็คือ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 10 องค์ปัจจุบันนะคะ พระองค์ทรงเป็นพระราชโอรสของใครนะยังจำได้ไหม พระราชโอรสของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั่นเอง บทบาทนะคะของพระเจ้าอยู่หัวนะคะ หรือของพระมหากษัตริย์ในปัจจุบันเนี่ย พระองค์นะคะทรงทำงานนะทั้งในด้านฝ่ายบริหารนะคะ ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายตุลาการ แล้วก็ทั้งในด้านของการ บรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนนะคะบทบาทของพระมหากษัตริย์ปัจจุบันนะคะ ไม่เหมือนกับพระมหากษัตริย์ในอดีต พระมหากษัตริย์ในอดีตเนี่ยมีหน้าที่ในการปกครองทุกสิ่งอย่างนะคะ ตัดสินพระทัยนะคะ ในการปกครองบ้านเมืองเพียงพระองค์เดียว แต่ปัจจุบันนี้เราปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการบริหารประเทศนั่นก็คือประชาชนนะคะ โดยผ่าน กระบวนการรัฐสภามีการเลือกผู้แทนราษฎรเข้าไป พระมหากษัตริย์มีหน้าที่ในการลงพระปรมาภิไธยหรือลงชื่อในการรองรับให้บุคคลนั้นดำรงตำแหน่งเพียงเท่านั้น หรือในด้านของการกฎหมายนะคะ คนที่ตรากฎหมายบัญญัติกฎหมายขึ้นมาก็เป็นประชาชนนะคะ เป็นคณะกรรมการที่จัดตั้งขึ้นมา เมื่อกำหนดกฎหมายขึ้นมาแล้ว พระมหากษัตริย์ก็มีหน้าที่แค่เพียงเซ็นรับรองการตรากฎหมายเพียงเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของพระมหากษัตริย์ในด้านการบริหารแต่ถ้าหน้าที่ในทั่วไปนะคะ ท่านก็จะปฏิบัติหน้าที่ในการบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชน เพื่อให้ประชาชนของท่านเนี่ยอยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ดังที่พระมหากษัตริย์องค์ก่อนๆทำมานะคะ เช่นพระมหากษัตริย์ในรัชกาลที่ 9 ทำไว้นะคะ พระองค์ก็ทรงสืบทอดนะ ในพระราชดำรัสนะคะ ให้ได้พระราชดำรัสนะคะ แก่ประชาชนชาวไทยเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 วันที่พระองค์เข้าสู่พิธีราชาภิเษกนะคะ หรือ พิธีบรมราชาภิเษกเนาะ หรือว่าพิธีที่แต่งตั้ง สถาปนาตนเองขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะ ก็คือพระองค์ได้ตรัสกับประชาชนไว้ว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป อันนี้เป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่10นะคะ ที่ได้กล่าวกับประชาชนในวันนั้นนะคะ หลังจากวันนั้นพระองค์จริงๆนะคะ พระองค์เนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยทรงประกอบนะคะ พระราชกรณียกิจนะตั้งแต่ในยุคของรัชกาลที่9ยังมีพระชนชีพอยู่ตั้งแต่พระองค์ยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชสยามบรมราชกุมารนะคะ ตั้งแต่แรกเลยพระองค์ก็ติดตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ไปทุกหนแห่งนะคะ ในการทำงานนะคะ เช่นในด้านแรกเลยคือด้านการทหารนะคะ โดยตำแหน่งปัจจุบันนะคะ พระองค์เนี่ยก็เป็น แม่ทัพนะคะ เป็นแม่ทัพของ เหล่าทัพนะคะ ทั้ง3เหล่าทัพนะคะ ไม่ว่า ดำรงตำแหน่งนะคะ โดยพระยศอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือตำแหน่ง นั่นก็คือตำแหน่งพลเอกนะคะพลเอกพลเรือเอกและพลอากาศเอกนะคะ ประจำทั้ง3เหล่าทัพอยู่แล้วตามตำแหน่งของความเป็นพระมหากษัตริย์เนาะแต่โดยพระราชกรณียกิจนะคะ ตั้งแต่อดีตนะคะที่พระองค์ได้ทำไว้เนาะปัจจุบันก็เป็นหน้าที่ของทหารซะส่วนใหญ่นะคะ ในอดีตเนี่ยพระองค์ก็ได้ช่วยดูแลความมั่นคงของประเทศนะคะ พระองค์ได้เข้าร่วมการปฏิบัติการรบในการต่อต้านการก่อการร้ายบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ ของประเทศไทยนะคะ รวมทั้ง คุ้มกันพื้นที่บริเวณ รอบค่ายผู้อพยพนะคะ ชาวกัมพูชาที่เขาล้านจังหวัดตราดนะคะ อันนี้พระองค์ก็ช่วยเหลือประชาชนในช่วงสงครามเวียดนามเนาะนะคะ ตอนนั้น ต่อมานะคะ ในพระราชกรณียกิจด้านสาธารณสุขนะคะ พระองค์ก็ทรงดูแลประชาชนนะคะ ตั้งแต่พระองค์ยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชนั่นแหละนะคะ ไม่ว่าจะมีผู้ป่วยนะคะที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษาพยาบาลนะคะ เป็นโรคร้ายแรงเนี่ยเหมือนน้องคนเนี้ยก็เป็นคนไข้ในพระราชูปถัมภ์นะคะ ก็คือหมายถึงพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็เสียค่ารักษาพยาบาลให้จนหายนั่นเองนะคะ เป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ ต่อไปในปัจจุบันนะคะ ช่วงสถานการณ์โควิด-19 พระองค์ก็ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณก็คือมีบุญคุณกับเรานะคะ ในการที่ทรงพระราชทานนะคะ รถตรวจโควิดเคลื่อนที่นะคะ ทรงพระราชทานเครื่องมือแพทย์นะคะ เพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลนะคะ ที่ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนเครื่องมือแพทย์ในสถานการณ์โควิด-19 นะคะ แล้วก็ รับตอนนี้นะคะมีทุนพระราชทานนะสำหรับนักเรียนนะคะที่ผู้ปกครองเนี่ยป่วยเป็นโควิดแล้วก็เสียชีวิตนะคะก็จะมีการส่งเสนอชื่อไปขอทุนการศึกษานะคะเป็นนักเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะเพื่อ รับการดูแลจากพระองค์ท่านนะคะก็จะมีทุนการศึกษาให้นักเรียนในส่วนนี้นะคะเพราะนักเรียนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคะ ต่อไปในด้านของเกษตรกรรมนะคะด้านเกษตรกรรมเนี่ยพระองค์ก็ทรงทำตั้งแต่ทรงทำงานตั้งแต่ที่อยู่กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการของ การสาธิตการปลูกข้าวนะคะแล้วก็ยังทรงพระราชทานที่ดินนะคะที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะให้กับประชาชนได้เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9อีกด้วยนะคะแล้วก็ยังมีโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่นะคะในพระ ราชานุเคราะห์นะคะตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2545 ก็ตั้งแต่พระองค์เป็นพระบรมโอรสาธิราชเนาะเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะคะในท้องถิ่น ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะที่ใช้กับการเกษตรเพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับประชาชนนั่นเองนะคะแล้วก็ยังพระองค์ยังทรงเป็นประธานในพิธีแรกนาขวัญนะคะแล้วก็พิธีต่างๆที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมอีกด้วยนะคะ ต่อไปพระราชกรณียกิจทางด้านการศึกษานะคะเมื่อกี้ครูก็ยกตัวอย่างแล้วเนาะมันสอดคล้องกันเนาะกับสถานการณ์โควิดปัจจุบันนี้พระองค์ก็มีทุนการศึกษานะคะให้กับนักเรียนนะที่มีความประพฤติดีเรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์นะคะก็มีการเสนอชื่อขึ้นไปนะคะเพื่อรับเป็นทุนการศึกษานะคะในเป็นนักเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะพระองค์ก็ทรง พระราชทานทุนทรัพย์ให้เรียนต่อจนจบนะคะแล้วก็กลับมา ได้มีโอกาสกลับมานะคะนักเรียนได้มีโอกาสที่จะกลับมารับใช้แผ่นดินต่อไปนะคะแล้วก็พระองค์เนี่ยก็ยังทรงพระราชทานปริญญาบัตรนะคะให้กับ ผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะแล้วก็ระดับปริญญาในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทยนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศไทยแล้วก็มหาวิทยาลัยของรัฐอีกหลายมหาวิทยาลัยด้วยกันนะคะนะพระองค์ก็ทรงมีพระเมตตากับบัณฑิตทุกคนนะคะคุณครูก็เคยมีโอกาสนะคะได้รับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์เนาะพระองค์ก็ทรงมีพระเมตตานะคะพระเมตตามีความเอ็นดูนะนิสิตนักศึกษาทุกคนนะคะ ต่อไปด้านการต่างประเทศนะคะพระองค์เนี่ยทรงออกไปเจริญนะคะสัมพันธไมตรีก็คือไปเป็นมิตรกับประเทศเพื่อนบ้านทุกประเทศทั่วโลกนะคะ แล้วก็ในทุกปีเนี่ยพระองค์ก็จะเสด็จไปเยือนประเทศต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นอิตาลีจีนญี่ปุ่นอิหร่านเนปาลออสเตรเลียสิงคโปร์เป็นต้นนะคะเข้าไปเพื่อที่สัมพันธไมตรีนะคะทั้ง เพื่อที่พระองค์เนี่ยเข้าไปที่ในการศึกษาวัฒนธรรมประเพณีของประเทศนั้นๆนะคะแล้วก็เป็นการ ปฏิสัมพันธ์อันดีกับต่างชาตินะคะเพื่อที่จะ ง่ายในการบริหารประเทศนะคะเช่นการช่วยเหลือทางด้านความมั่นคงการช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจนะคะเมื่อพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงที่จะ เดินทางไปสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆเนี่ยก็ทำให้ประเทศต่างๆมีความไว้เนื้อเชื่อใจประเทศไทยนะคะในการที่จะมาติดต่อค้าขายกับประเทศไทยนะคะ นี่ก็เป็นพระราชกรณียกิจทางด้านการต่างประเทศของพระองค์นะคะ ต่อไปพระราชกรณียกิจทางด้านศาสนานะคะประเทศไทยเราไม่ได้มีการแบ่งนะคะแบ่งชนชั้นหรือแบ่งศาสนานะคะไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยอิสลามหรือไทยคริสต์นะคะทุกคนก็เป็นคนไทยพระองค์ก็ทรงให้เกียรตินะคะกับทุกศาสนาแม้ว่าพระองค์เนี่ยจะทรงนับถือศาสนาพุทธเป็นหลักนะคะแต่พระองค์ก็ได้ทรง มีพระเมตตานะคะในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทุกศาสนาเหมือนอันนี้เป็นศาสนาคริสต์เนาะอันนี้เป็นศาสนาอิสลามนะคะเป็นรางวัลให้กับคนที่นับถือศาสนาอิสลามในรางวัลอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ นะแล้วพระองค์ก็เคยผนวดนะคะเป็นพระภิกษุนะตั้งแต่ทรงพระเยาว์นะคะ อ่ะ ต่อไปพระราชกรณียกิจในด้านสังคมสงเคราะห์นะคะก็คือการช่วยเหลือประชาชนนั่นเองนะคะพระมหากษัตริย์ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ไปถือมีดถือดาบถือปืนนะคะไปสู้รบกับ เมืองต่างๆเหมือนในอดีตนะคะนะไปแย่งชิงหัวเมืองต่างๆไม่ใช่แล้วปัจจุบันไม่เหมือนสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะแต่ปัจจุบันพระมหากษัตริย์จะต้องสู้กับปากท้องของประชาชนทำอย่างไรให้ประชาชนตัวเองเนี่ยไม่เดือดร้อนทำอย่างไรให้ประชาชนของตัวเองเนี่ยอยู่ดีกินดีนะคะเหมือนในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยทรงพระราชดำรัสโครงการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ประชาชนใช้ในการดำรงชีวิตนะคะเพื่อประชาชนอยู่อย่างมีความสุขนะคะไม่ต้องเป็นหนี้สินหรือไม่ว่าโครงการต่างๆที่พระองค์ที่ได้ในหลวงรัชกาลที่9ได้ทรงสร้างไว้นะคะเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนนะคะในหลวงรัชกาลที่10ก็เช่นกันพระองค์ก็ทรงตามรอยในหลวงรัชกาลที่9นะคะก็ทำนุบำรุงประชาชนดูแลประชาชนนะคะอันนี้ก็เป็นภาพตั้งแต่พระองค์ยังเป็นพระบรมโอรสาธิราชเนาะนะคะสองภาพนี้เนาะแล้วก็ดูแลข้าราชการทหารนะคะที่เสียสละ ปกป้องบ้านเมืองนะคะแล้วก็เกิดภัยกับตัวเอง ในอะไรคะในหน้าที่นะคะพระองค์ก็ส่งไปให้กำลังใจนะคะรวมทั้งแม้กระทั่งเนี่ย มีการสร้างโรงครัวพระราชทานเนาะให้แก่ทีมผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือ หมูป่านะคะเมื่อปีที่แล้วไหม ที่ช่วยเหลือหมูป่านะคะหมูป่าติดถ้ำที่เชียงรายนั่นเองจำได้ไหมคะลูกนั่นแหละพระองค์ก็ทรงช่วยเหลือนะคะในการสร้างโรงครัวพระราชทานแล้วก็ติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆมาช่วยเหลือ เด็กทั้ง13คนนะคะ ต่อไปพระราชกรณียกิจทางด้านกีฬาพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงโปรดด้านกีฬาเป็นอย่างมากนะคะ ก็ได้มีโครงการนะคะ Bike for Mom Bike for Dad นะคะ เป็นโครงการเทิดพระเกียรติให้กับสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ พระราชินีในรัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วก็พระองค์ก็ทรงโปรดการกีฬาในทุกประเภทเลยนะคะ สนับสนุนให้พระราชโอรสพระราชธิดา ทรงกีฬาด้วยนะคะ ต่อไป ในสำหรับโครงการต่างๆนะคะ ที่ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม เช่น โครงการจิตอาสา นะคะ จิตอาสาพระราชทานนะคะ จิตอาสาพระราชทานในการพัฒนาพื้นที่ต่างๆนะคะ ตามหมู่บ้านชุมชนต่างๆ หรือโครงการจิตอาสาแก้ปัญหาภัยพิบัติต่างๆนะคะ เช่นดินโคลนถล่มน้ำท่วม ก็จะมีกลุ่มจิตอาสาพระราชทานของในหลวงเนี่ยเข้าไปช่วยนะคะ แล้วก็ยังมีโครงการจิตอาสาเฉพาะกิจนะคะ เช่นอาจจะเป็นการเดินรณรงค์นะเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด หรือการมีกิจกรรมต่างๆนะคะที่มีกลุ่มจิตอาสาเนี่ยเข้าร่วมด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นโครงการในพระราชดำริและพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่ 10 นะคะสำหรับภาระงานสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนขาภาระงานของนักเรียนวันนี้นะคะ นักเรียนก็กดในลิงก์ Live Worksheet ที่คุณครูให้นะคะ แล้วก็ง่ายๆเลยลูกก็แค่โยงภาพให้ตรงกับพระราชกรณียกิจนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยหวังว่านักเรียนทุกคนคงทำได้นะคะ ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมลูกนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ผู้ปกครองสุขภาพแข็งแรง นักเรียนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่างกายแข็งแรงทุกคนหมดทุกข์หมดโศกโควิดหายไวๆทุกคนจะผ่านพ้นไปด้วยกันวันนี้ครูเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ